ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้จะมาสอนเอาของฟรีนะครับ เพราะว่าไอ Black Cat หัวฟักทองอันนั้นน่ะ คือผมก็สอนรับไม่ได้นะ เพราะว่า เหมือนทาง Roblox เขาจะแก้แล้วเนาะก็ ผมก็เลยมาทำการอัปเดตข่าวอีเวนต์ แล้วก็ของฟรี Roblox เนาะ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าของที่ผมไป ค้นหาในแคตตาล็อกเนี่ย มันจะเป็นของฟรีที่มาจากอีเวนต์หรือว่ามันมาจาก บางอย่างเนาะอย่างเช่นคล้ายๆกับไอ Valkyrie นะฮะซึ่งมาจากการ test นะฮะหรือว่าเป็นผู้ทดลองอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ RDC ด้วยนะ ก็ วันนี้เราจะมาอัปเดตของฟรีแบบที่ผมพูดไปนั่นแหละ ก็ มันจะเป็นเกี่ยวกับ Halloween แล้วก็ของฟรีต่างๆ รวมตั้ง 102 ชิ้นเนี่ย คือโคตรเยอะเลยนะครับ ที่ผมไปหาดูมาเนี่ย คือรวม RDC รวมValkyrie ด้วยเนาะก็ ในแต่ละอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันมาจากอีเวนต์ Halloween Eve แล้วก็เหลาบูด้วยเหมือนกันนะ ก็ผมคิดว่าน่าจะมาจาก2อีเวนต์นี่แหละเนาะก็อีเวนต์เหลาบูแล้วก็ อีเวนต์ Halloween Eve นะฮะก็ Halloween Eve นี่จะมาวันที่ 31 นะ ส่วนเหลาบูนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าจะมาวันไหนเนาะ ก็ของฟรีนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนผม ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยนะครับผมคิดว่า ผมน่าจะชอบไอตัวซอมบี้เนาะซอมบี้ไอตุ๊กตาซอมบี้น่ะผมว่า มันน่ารักดีครับ ผมชอบซอมบี้ด้วยไง เนาะ และส่วนเหลาปู่นี่นะครับ ก็ยังคงเขาโครงการก๊อปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เหลาบูเนี่ยมันก๊อป โชกุนไอตัวหุ่นที่ผมซื้อมานะฮะราคา100กว่าบาทเนาะก็ เสียดายมากเลยนะฮะเปลืองเงินสุดๆไปเลยนะ ก็เป็นของก๊อปสีเหมือนเดิมนะฮะ เป็นย้อมแมวเนาะเป็นของย้อมแมวแล้วก็ขายฟรีด้วยเนาะ สุดยอดเลยนะครับ ก็การอัปเดตข่าวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Blue Water ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Roblox ของผม แล้วก็ กดติดตามแฟนเพจแล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตาม TikTok ผมด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วย เข้ากลุ่ม Discord ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ถ้ามีการอัปเดตของฟรีมาใหม่เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปมาบอกเลยนะครับ